หลังจากที่เย่เฉินและเสี่ยวชูหอรานเดินทางมาถึงหอยานจิง พวกเขาก็เช็คอินเข้าที่พักข้างสนามกีฬาแห่งชาติ เนื่องจากคอนเสิร์ตกำลังจะเริ่ม โรงแรมจึงเต็มหมดทั้งสองต้องรอเช็คอินเกือบครึ่งชั่วโมง หลังจากเช็คอินเข้าที่พักแล้วทั้งสองก็ไม่มีอะไรทำเสี่ยวชูหอรานจึงแนะนำให้ไปเดินเล่นกลางหอยานจิง เสี่ยวชูหอรานผู้ซึ่งเรียนศิลปะและการออกแบบชื่นชอบบ้านเรือนในถนนวงแหวนรอบสองของหอยานจิงมาก จึงอยากเดินเล่นกับเย่เฉินเย่ เฉินตกลงทันทีแต่เขาไม่คิดว่าเสี่ยวชูหอรานแค่อยากไปเดินเล่นกับเย่เฉินไปยังที่ที่เย่เฉินเคยอาศัยอยู่ตอนเด็ก ทั้งสองเดินเล่นไปตามตรอกซอกซอยในถนนวงแหวนรอบสอง เสี่ยวชูหอรานถ่ายรูปและถ่ายรูปกับเย่เฉินมากมาย ดูเหมือนเขาจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เมื่อมาถึงโฮ่ไห่พื้นผิวยังคงปกคลุมด้วยน้ำแข็ง แต่เริ่มละลายใกล้ชายฝั่งแล้วเซียวชูหอรานคร่ำครวญด้วยความเสียใจ ฉันอยากลองเล่นเลื่อนน้ำแข็งแบบดั้งเดิมของภาคเหนือมานานแล้ว แต่ไม่เคยมีโอกาสเลยเย่เฉินคุณเคยลองไหม เย่เฉินส่ายหัว ฉันก็เหมือนกันแต่ถ้าอยากลองเรามาได้ต้นปีหน้าเลยไม่ต้องรอถึงฤดูใบไม้ผลิ เขาไม่กล้ายอมรับว่าเคยเล่นมาก่อน เรื่องราวที่เขาเล่าให้คนอื่นฟังคือเรื่องกำพร้าและเร่ร่อนไปทั่วจนมาจบลงที่บ้านพักคนชราจินหลิง เด็กกำพร้าจากจินหลิงจะเคยได้สัมผัสประสบการณ์เลื่อนน้ำแข็งทางภาคเหนือได้อย่างไร ในฤดูหนาวที่ชื้นและหนาวเหน็บของจินหลิง แม้แต่สุนัขก็ยังยากที่จะยืนบนน้ำแข็งบางๆนับประสาอะไรกับมนุษย์เด็กที่เติบโตในจินหลิงคงไม่มีความทรงจำในวัยเด็กแบบเด็กทางเหนือ เซียวชูหอรานรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเธอถามเย่เฉินว่า พรุ่งนี้วันเกิดเธออยากหาร้านอาหารอร่อยๆกินมื้อกลางวันไหม ไม่ล่ะ เย่เฉินตอบพร้อมรอยยิ้ม ฉันไม่ชินกับการฉลองวันเกิดในร้านอาหาร เสี่ยวฉู่หอรานกล่าว แต่ฉันต้องฉลองวันเกิดเธอ เย่เฉินเสนอ ทำไมเราไม่ซื้อเค้กแล้วให้ส่งมาที่โรงแรมล่ะ คืนนี้หลังจบการแสดงเราจะได้กินเค้กในห้องของเรา เซียวฉู่หอรานครุ่นคิดพลางพยักหน้า ก็ได้ฉันสั่งเค้กจากร้านเบเกอรี่ชื่อดังในหอยานจริงไปแล้ว พรุ่งนี้กลับโรงแรมฉันจะฉลองให้เธอ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า โอเคขอบคุณนะภรรยา เมื่อกลับถึงโรงแรมทั้งคู่ก็อาบน้ำและนอนลงบนเตียง เซียวฉู่หอรานรอจนเที่ยงคืนเพื่อจะได้อวยพรวันเกิดเย่เฉินด้วยตัวเอง ขณะที่เย่เฉินนอนคิดอยู่บนเตียง คำพูดของกู้ชิวอี้ยังคงดังก้องอยู่ในหู เว้นแต่ว่าเธอจะให้ฉันมีลูก เขาเริ่มกังวลว่าหลังจบคอนเสิร์ต กู้ชิวอี้จะยังคงเถียงเขาเรื่องนี้ต่อไป หลังจบคอนเสิร์ตเธอจะเกษียณจากวงการบันเทิงอย่างถาวร เธอจะไม่เข้าร่วมการแสดงใดๆบันทึกเสียงเพลงใดๆหรือรับงานโฆษณาใดๆอีกต่อไปกลับไปใช้ชีวิตปกติ ไม่มีอะไรมารบกวนชีวิตของเธอหากเธอเอ่ยถึงการอยากตั้งครรภ์ก่อนแต่งงาน เขาจะอธิบายอย่างไร ขณะที่เขากำลังคร่ำครวญนาฬิกาก็ตีบอกเวลาเที่ยงคืน เซียวฉู่หอรานโน้มตัวเข้ามาวางศีรษะลงบนไหล่ของเขาเบาๆพร้อมกับพูดว่าสุขสันต์วันเกิดนะที่รัก เย่เฉินยิ้มจางๆเอื้อมมือไปกอดเธออย่างอ่อนโยนและกล่าวอย่างอ่อนโยนว่าขอบคุณนะที่รัก ก่อนที่เซียวฉู่หอรานจะทันได้พูดโทรศัพท์ของเย่เฉินก็สั่นไม่หยุด ข้อความวีแชทหลายสิบข้อความหลั่งไหลเข้ามา กู่ชิวอี้ไฉใช้จื่อฉินเอ๋อเสวี่ยอหวังตงเสวี่ยอซ่งหวังถิงซูรั่วหลี่ซูจื่อหยูหลี่เสี่ยวเฟินเหอจือชิวเฮเลนาและผู้หญิงอีกมากมายส่งคำอวยพรวันเกิดให้เขาแม้แต่ตะวันนาก็ยังส่งข้อความมาตรงเวลา นอกจากพวกเขาแล้วหลินหว่านเอ๋อวัยสี่ร้อยปียังได้ส่งข้อความอวยพรวันเกิดถึงเย่เฉินด้วย คนอื่นๆเช่นหงวูเฉินเจ๋อข่ายหว่านโปจอวินและตระกูลเหอก็ส่งคำอวยพรมาเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือแม้แต่สตีฟรอทะชายก็ยังส่งคำอวยพรยาวเหยียดถึงเย่เฉิน ข้อความวีแชทที่ส่งมาไม่หยุดทำให้เย่เฉินรู้สึกอายเล็กน้อยเขาไม่กล้าตอบต่อหน้าเสี่ยวชูหอรานจึงได้แต่วางโทรศัพท์ลงเสี่ยว ชูหอรานถามเขาว่าสามีทำไมไม่ตอบข้อความล่ะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าอ้อพวกนี้เป็นคำอวยพรจากลูกค้ากลุ่มหนึ่งฉันจะไม่ตอบทีละคนหรอกเดี๋ยวฉันจะโพสต์รูปเพื่อนๆแล้วก็เขียนขอบคุณสักหน่อย เสี่ยวชูหอรานยิ้มเล็กน้อยไม่ได้เผยเจตนาของเขาแต่กลับถามว่าคุณอายุยี่สิบเก้าปีแล้วคุณมีคำอวยพรอะไรไหม ขอพรอะไรเหรอเย่เฉินครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วยิ้มข้าไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนแต่พอคิดดูอีกทีข้าก็มีหลายเรื่องเลย เซียวฉู่หอรานกล่าว ลองคิดดูก่อนเลือกเรื่องที่เจ้าอยากจะทำให้สำเร็จมากที่สุด แล้วค่อยเป่าเทียนคืนนี้คำอวยพรวันเกิดจะเป็นจริงได้ง่ายๆ ตกลง เย่เฉินพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม หลังจากพักผ่อนหนึ่งคืนเวลาก็มาถึงอย่างรวดเร็วในวันที่สองของเดือนจันทรคติที่สอง ที่เหยียนจิงเช้าวันใหม่ปกคลุมไปด้วยหมอกทัศนวิสัยต่ำจากหน้าต่างโรงแรมเย่เฉินมองลงไปที่สนามกีฬาแห่งชาติ สนามที่เคยใสแจ๋วตอนนี้กลับพร่ามัว ไม่นานหลังจากนั้นเกล็ดหิมะก็เริ่มโปรยปรายลงมาการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ดังขึ้นไม่หยุด แอปข่าวสารและพยากรณ์อากาศหลายแอปประกาศหิมะตกหนักฉับพลันที่เหยียนจิง ซึ่งอาจเกิดพายุหิมะได้ โดยปกติแล้วเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นหลังจากเดือนจันทรคติแรกและเข้าสู่เดือนมีนาคม โอกาสที่หิมะจะตกที่เหยียนจิงจะน้อยมาก ทันใดนั้นหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักก็ปกคลุมเมืองทั้งเมืองราวกับหิมะโปรยปรายลงมา เซียวชูหอรานรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อเห็นหิมะโปรยปรายเต็มท้องฟ้า เขานั่งลงหน้าหน้าต่างบานเฟียมและเฝ้ามองหิมะโปรยปรายลงมาอย่างตั้งใจ ทว่าผู้คนที่เร่งรีบเร่งกันออกไปรับชั่วโมงเร่งด่วนยามเช้าบนถนนด้านนอกกลับไม่รู้สึกสบายใจนัก รถราต่างๆบนท้องถนนติดหล่มระเกะระกับผู้คนต่างพยายามดิ้นรนฝ่าหิมะที่ปกคลุมไปด้วยร่ม บางครั้งก็มีคนหรือจักรยานลื่นไถลไปตามถนน หิมะที่ตกลงมาอย่างหนักหน่วงปกคลุมมหาวิทยาลัยจนถึงช่วงเย็น หิมะตกหนักหยุดลงเมื่อเย่เฉินและเซียวชูหอรานเริ่มต่อแถวตรวจตั๋วที่สนามกีฬา หิมะที่ตกหนักทำให้การจราจรในเมืองหยุดชะงัก แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งความกระตือรือร้นของแฟนๆได้ผู้คนนับหมื่นทยอยเดินเข้ามาในสถานที่จัดงาน ทำให้อุณหภูมิทั่วทั้งสถานที่จัดงานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เย่เฉินและเซียวชูหอรานได้ตั๋วแถวหน้าในครั้งนี้ ซึ่งเป็นจุดที่หาได้ยากที่สุดในคอนเสิร์ตทั้งหมด ที่นี่คุณสามารถมองเห็นดวงดาวบนเวทีได้อย่างใกล้ชิดและสัมผัสประสบการณ์ที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามเสี่ยวชู่หอรานไม่มีความสุขเธอคอยดูเวลาในโทรศัพท์อยู่เรื่อย การแสดงมีกำหนดเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาทีแต่เธอก็รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าเวลา เจ็ดนาฬิกา เธอจะต้องร่วมมือกับถังซื่อไห่และเผลอให้เย่เฉินดูข่าวที่เขาต้องการ ตามแผนของเขาเย่เฉินจะรีบเดินทางไปออสเตรเลียทันทีหลังจากดูข่าว ซึ่งหมายความว่าเธอเหลือเวลาอยู่กับเขาเพียง สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น ในขณะนั้นเธอรู้สึกเหมือนกำลังนับวินาที เมื่อคิดถึงเวลาที่เหลืออีก สิบสอง ชั่วโมง และเห็นเย่เฉินอยู่ข้างๆเซียวชู่หอรานก็เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้ น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง เย่เฉินสังเกตเห็นน้ำตาของเธอจึงถามด้วยความเป็นห่วงว่าที่รักเธอ ร้องไห้ทำไมอีก อารมณ์ของเซียวชู่หอรานไม่มั่นคงมาหลายวันแล้ว เย่เฉินสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เขาก็ยังเดาสาเหตุไม่ได้ แต่พอเห็นเสี่ยวชูหอรานร้องไห้เงียบๆอีกครั้งหัวใจของเขาก็ปวดร้าวขึ้นมาทันที ราวกับเดาอะไรไม่ได้เลย เมื่อเห็นแววตาที่กังวลและประหม่าของเย่เฉิน ความเจ็บปวดและความเสียใจของเสี่ยวชูหอรานก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในทันที เธอแทบจะกลั้นใจกอดเย่เฉินและร้องไห้ไว้ไม่อยู่ หากเก็บเอาไว้เธอกลัวว่าตัวเองจะล้มลงไป แต่ในขณะนั้นหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆก็ร้องไห้ออกมา แฟนหนุ่มของเธอรีบกอดเธอไว้และถามอย่างประหม่าว่าที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า หญิงสาวพูดเสียงสะอื้น ฉัน พอคิดว่านี่เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของกู้ชิวอี้ ฉัน เสียใจมาก นึกไม่ออกเลยว่าเธอจะออกจากวงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้ ขณะที่เธอพูดอารมณ์ของหญิงสาวก็พลุ่งพล่านเธอสะอื้นให้อย่างควบคุมไม่ได้ เย่เฉินจึงตระหนักได้ว่าเธอและเสี่ยวชูหอรานไม่ใช่ผู้หญิงเพียงกลุ่มเดียวที่ร้องไห้เคียงข้างพวกเธอ เด็กสาวหลายคนก็เหมือนกับเสี่ยวชูหอราน ร้องไห้เงียบๆขณะมองดูเวทีที่ว่างเปล่า เย่เฉินคิดว่าน้ำตาของเสี่ยวชูหอรานคงเป็นเพราะกู้ชิวอี้กำลังจะออกจากวงการบันเทิง เขาจึงกอดเสี่ยวชูหอรานไว้และปลอบใจเธอว่า อย่าเสียใจไปเลยที่รักถึงคุณกูจะเกษียณจากวงการเพลง เพลงของเธอก็ยังฟังออนไลน์ได้ตลอดเวลา แถมยังมีวิดีโอคอนเสิร์ตสดให้ดูอีกเพียบ และถ้าดูจากท่าทางของนักร้องฮ่องกงและไต้หวันแล้ว เธออาจจะกลับมาได้สักวันหนึ่ง เสี่ยวชูหอรานตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน ยิ้มอย่างขมขื่นเหตุผลค่อยๆเข้ามาครอบงำเธอระงับอารมณ์ไว้ในใจ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที การแสดงเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่างจากคอนเสิร์ตครั้งก่อนๆที่เปิดฉากอย่างอลังการและตระการตา คอนเสิร์ตอำลาครั้งสุดท้ายของกู้ชิวอี้ไม่ได้เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ อลังการเวทีที่มืดมิดแต่เดิมค่อยๆสว่างไสวขึ้นด้วยจอเล็ดขนาดใหญ่หลายจอแสงเดียวส่องสว่างกลางเวทีเผยให้เห็นศิลปินทรายกำลังใช้มือและทอรายละเอียดบนกระดานทรายเรือง แสงภาพปรากฏเด็กชายอายุราวสองหรือสามขวบ กุมมือเด็กเล็กไว้ จากนั้นดนตรีก็เริ่มขึ้นกุชิวอีค่อยๆก้าวลงจากเวทีเธอสวมชุดสีขาวสะอาดตาขึ้นเวทีเพื่อร้องเพลง Little ยู เอส ที่เธอแต่งขึ้น เพลงนี้บอกเล่าเรื่องราวของคู่รักในวัยเด็ก ความผูกพันที่แน่นแฟ้นตั้งแต่วัยทารก และการพลัดพรากจากกันด้วยเหตุผลทางครอบครัว แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พบกันอีกแต่ความรักที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของเด็กหญิงที่มีต่อเด็กชายยังคงสะท้อนให้เห็นการเดินทางภายในจิตใจของเธออย่างชัดเจน ก่อนที่เธอจะได้พบกับเย่เฉิน ศิลปินทรายประสานเสียงเพลงเข้ากับบทเพลงได้อย่างแนบเนียน พลิกภาพทรายแล้ววาดภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพนี้แสดงถึงเด็กสองคนที่กำลังเติบโต เมื่อเด็กชายอายุเจ็ดหรือแปดขวบ เขาออกจากเมืองไปกับพ่อแม่เด็กหญิงร้องไห้โฮมองพวกเขาขึ้นรถแล้ววิ่งไล่ตามอยู่นาน เด็กหญิงจึงเติบโตขึ้นแม้ว่าเธอจะเติบโตเหมือนเด็กทั่วไป เรียนหนังสือแอละเล่นแต่เธอก็หยุดคิดถึงการจากไปของเด็กชายไม่ได้ เธอเติบโตอย่างสง่างามและสง่างาม แต่เธอก็ไม่เคยพบร่องรอยของเด็กชายเลย ปีแล้วปีเล่าต้นไม้ริมทะเลโฮ่ไห่ก็งอกงามและเหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉาและแตกหน่ออีกครั้งน้ำแข็งที่เด็กๆชื่นชอบก็แข็งตัวและละลายละลายและแข็งตัวอีกครั้ง แฟนๆของกู้ชิวอี้รู้ดีว่าในฐานะลูกสาวคนเดียวของตระกูลกู่ผู้มีทรัพย์สินหลายหมื่นล้านเธอละทิ้งสถานะนักร้องนำหญิงแห่งปักกิ่งเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อตามมาหาเด็กชายที่เธอคิดถึง อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าเธอได้พบเขาหรือไม่ เพลงนี้ก็ไม่ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบเช่นกัน ท่อนสุดท้ายเขียนว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนโปรดจดจำฉันน้อยๆและพวกเราน้อยๆในตอนนั้น เพลงนี้มีความอ่อนโยนและซาบซึ้งใจ และเมื่อพิจารณาจากการแสดงแล้ว เพลงนี้คงไม่เหมาะกับการเปิดคอนเสิร์ตนัก อย่างไรก็ตามแฟนๆของกู้ชิวอี้ซึ่งรู้ถึงความทุ่มเทและทุ่มเทของเทอามาหลายปี รู้สึกซาบซึ้งกับเพลงนี้มากกว่าเพลงทรงพลังอื่นๆ เมื่อพิจารณาว่านี่เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของกู้ชิวอี้ แฟนๆรู้สึกถึงความผูกพันอย่างลึกซึ้ง ผู้ชมหลายคนต่างร้องไห้สะอึกสะอื้นในเพลงแรก อารมณ์ของเย่เฉินนั้นซับซ้อนบทกวีท่อนหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเสมอว่า การทรมานชายผู้เปี่ยมพรสวรรค์นั้นง่าย แต่การคืนดีกับความใจดีของหญิงสาวผู้งดงามนั้นยากที่สุด หญิงสาวผู้ทุ่มเทความรักให้เขาอย่างเงียบๆมาหลายปี แม้แต่หัวใจที่แข็งกร้าวก็อาจละลายหายไปด้วยความจริงใจอันแผดเผาเช่นนี้ สิ่งที่เย่เฉิน รู้สึกหนักใจยิ่งกว่าคือการที่กู้ชิวอี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวที่มอบความรักมากมายให้เขา เสียงอันไพเราะและอ่อนหวานของกู้ชิวอี้ผสานกับเนื้อร้องและภาพวาดของจิตรกรทราย แม้แต่เซียวฉู่หอรานที่อยู่เคียงข้างเย่เฉินก็ซาบซึ้งใจ ณ บัดนี้หิมะที่หยุดตอกราวหนึ่งชั่วโมงก็โปรยปลายลงมาอีกครั้ง ณ สถานที่จัดงานกลางแจ้ง เกล็ดหิมะโปรยปลายลงมาประกอบกับบทเพลงอันซาบซึ้งใจนี้ ผู้ชมต่างซาบซึ้งใจและซาบซึ้งใจ บทเพลงหนึ่งดึงผู้ชมนับหมื่นคนให้หลั่งไหลเข้าสู่บ่อน้ำพุร้อนแห่งความรักอันบริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว แม้เกล็ดหิมะจะร่วงหล่นลงมาบนศีรษะ แต่ผู้คนก็ยังคงรู้สึกอบอุ่น หลังจากร้องเพลงจบกู้ชิวอี้ก็หันหลังกลับบนเวทีและเช็ดน้ำตา เธอรู้ว่าเย่เฉินอยู่ในกลุ่มผู้ชม แต่เธอไม่กล้าสบตาเขา ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เธอยังกำชับช่างภาพในที่เกิดเหตุเป็นพิเศษว่าอย่าหันกล้องไปที่ผู้ชมเพื่อถ่ายภาพ เพราะเธอกลัวว่าช่างภาพจะเผลอถ่ายภาพเย่เฉินและถูกคนที่มีเจตนาแอบแฝงเห็น เมื่อผู้ชมเห็นเธอหันกลับมาเช็ดน้ำตา พวกเขาก็คิดไปเองว่ากูเฉียยี่คงเศร้าเพราะบทเพลงและคิดว่าเธอคงยังไม่เจอหนุ่มที่เธอร้องเพลงถึง จากนั้นกูเฉียยี่ก็ปรับทัศนคติและแสดงต่อไป หลังจากร้องเพลงสามเพลงรวดกูเฉียยี่ก็ใช้ช่วงพักระหว่างเพลงกล่าวผ่านไมโครโฟนว่า ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากมากคืนนี้นี่เป็นคอนเสิร์ตอำลาระดับโลกครั้งสุดท้ายของผม เพราะฉันเกิดที่ยันจิงเติบโตที่ยันจิงและเดบิวต์ที่ยันจิงผมจึงเลือกยันจิงเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตนี้ผมหวังว่าอาชีพนักแสดงของผมจะมีจุดเริ่มต้นและจุดจบและจบลงอย่างประสบความสำเร็จณสถานที่ที่มันเริ่มต้นซึ่งถือได้ว่าเป็นการปิดฉากอย่างสมบูรณ์ แฟนๆต่างตื่นเต้นและเสียใจพวกเขาตะโกนเรียกชื่อเธอเสียงดังลั่นในฝูงชน บางคนถึงกับตะโกนบอกเธอว่าอย่าทิ้งวงการเพลง กูเฉียยี่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวต่อว่าถึงแม้ฉันจะมีความสุขและเป็นเกียรติมากที่มีผู้สนับสนุนอย่างคุณในวงการบันเทิงตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ฉันรู้สึกว่าสิ่งดีสิ่งดีทั้งหมดต้องจบลงและฉันต้องเลือกเวลาที่จะกล่าวคำอำลากับทุกคนเสมอ ดังนั้นฉันหวังว่าในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉันจะได้กล่าวคำอำลากับทุกคนอย่างเหมาะสมและเคร่งขรึม เพื่อให้ทุกคนจดจำฉันได้ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต แฟนคลับหญิงแถวหน้าตะโกนสุดเสียงว่า ชิวอี้เธอจะเป็นที่สุดในใจฉันเสมอ กู้ชิวอี้ยิ้มและพูดว่า เธอต้องจำไว้ว่าไม่มีอะไรดีที่สุดเสมอไป หลังจากนั้นเธอพูดกับผู้ชมแบบกึ่งติดตลกกึ่งจริงจังว่า บางทีถ้าฉันบอกลาเธอตอนนี้ความประทับใจสุดท้ายที่ฉันฝากไว้ในใจเธออาจจะเป็นกู้ชิวอี้ที่ดีที่สุด แต่ถ้าฉันบอกลาเธออีกครั้งในอีกสิบปีข้างหน้า อาจจะเป็นกู้ชิวอี้ที่แก่ชราและโรยรา ถ้าฉันรออีกยี่สิบปีแล้วยังไม่บอกลาเธอ หลายคนอาจจะแอบคุยกันว่าทำไมป้ากู้ชิวอี้ถึงยังไม่เกษียณและยังยึดติดกับวงการเพลงในวัยนี้ มันน่ารำคาญจริงๆใช่ไหม ไม่ แฟนแฟนรีบปฏิเสธ กู้ชิวอี้โบกมือพร้อมยิ้ม โอเคฉันตัดสินใจไปแล้วฉันจะไม่ให้โอกาสเธอดูถูกฉันอีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้า ความคิดเหล่านั้นล้วนเป็นเท็จสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือมิตรภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันนานๆแต่คือการอยู่เคียงข้างกันอย่างเต็มเปี่ยมและไม่เสียใจ ไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนก็ตาม ฉันทุ่มเททุกอย่างให้กับวงการบันเทิงมาตลอดหลายปีสำหรับฉันฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่เคียงข้างพวกเธอทุกคน ดังนั้นตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเสียใจที่ต้องบอกลา ดังนั้นอย่าเสียใจหรือเสียใจไปเลย แค่รู้ไว้ว่ากู้ชิวอี้ที่รักเธอนั้นทำให้อาชีพของเธอประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ความจริงใจที่จริงใจของกู้ชิวอี้ทำให้แฟนแฟนหลั่งน้ำตาไอ ดอนหลายคนพยายามอย่างหนักเพื่อหาวิธียืดอาชีพ ใช้ประโยชน์จากศักยภาพการใช้จ่ายของแฟนๆและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรต่างๆเพื่อพัฒนาอาชีพของพวกเขา แต่กู้ชิวอี้ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เธอมีวินัยในตนเองและเคารพตนเอง แต่เธอก็จริงใจอย่างสุดซึ้งต่อแฟนๆไม่เคยเสแสร้งหรือหลอกลวงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทุกบทเพลงและทุกการแสดง นำเสนอตัวตนที่ดีที่สุดของเธอต่อแฟนๆอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นวงการบันเทิงเป็นโลกแห่งความโหดร้าย ไม่มีศิลปินรุ่นเก่าคนไหนที่มีทั้งคุณธรรมและความสามารถ จะรักษาความนิยมไว้ได้ตลอดไปเมื่ออายุมากขึ้น แม้แต่ดาราที่มีอิทธิพลมากที่สุดก็ย่อมต้องเสื่อมถอยลง เช่นเดียวกับวิถีชีวิตของคน หากกู้ชิวอี้ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเธอก็จะเริ่มเสื่อมถอยลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากผ่านไปห้าหรือแปดปี ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน เธอก็จะถูกแซงหน้าและถูกแทนที่ด้วยศิลปินหน้าใหม่ทั้งในด้านรูปลักษณ์ พละกำลังและรูปร่างหน้าตา ปัจจุบันเธอได้วางมือจากวงการบันเทิงในช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ทิ้งร่องรอยแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจในตนเองอันไม่เสื่อมคลายไว้ให้กับวงการเพลงจีน ยิ่งไปกว่านั้นเป็นเรื่องยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่วงการบันเทิงจะหาไอดอลที่บริสุทธิ์ โดดเด่นและรักตัวเองได้เท่าเธอในอนาคต แม้ว่าจะมีใครสักคนที่บริสุทธิ์เท่าเธอ พวกเขาก็คงไม่มีความสามารถอันหาที่เปรียบไม่ได้ ผู้หลังครอบครัวที่ร่ำรวยเทียบเท่าประเทศชาติ และวินัยในตนเองที่ไร้ที่ติของเธอ บางคนอาจมีคุณสมบัติเหล่านี้หนึ่ง สอง หรือสามอย่างแต่คงไม่ใช่ทั้งสี่อย่าง เธอเกษียณแล้วในตอนนี้และจะกลายเป็นตำนานเพลงที่ไม่มีใครเห็นอีกต่อไปอย่างแน่นอน